กลับสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารประจำช่วงเย็นวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการรายงานข่าวสารฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับตอนนี้ FP Market เนี่ยเขามีให้บริการแล้วนะครับนักลงทุนก็สามารถที่จะสแกน QR Code ด้านล่างแล้วก็เข้ากลุ่มได้เลยนะครับผม สวัสดีนักลงทุนครับเดี๋ยวมาอัปเดตข่าวเศรษฐกิจกันสักนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวข่าวที่เราจะคุยกันในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับประเทศญี่ปุ่นนะครับทุกท่านล่าสุดแล้วทางด้านของสำนักข่าวนะครับบลูมเบิร์กก็มีการรายงานมาครับว่า รัฐบาลญี่ปุ่นกำลังพิจารณาการผ่อนปรนข้อจำกัดการเดินทางเข้าประเทศในช่วงที่ทั่วโลกกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับนักเดินทางที่ต้องการมาทำธุรกิจในประเทศญี่ปุ่นระยะสั้นนักศึกษาต่างชาติและพนักงานที่มาฝึกงานด้านเทคนิคหลังยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีการลดลงอย่างต่อเนื่องในช่วง1เดือนที่ผ่านมาโดยในเบื้องต้นนะครับคาดว่าข้อกำหนดแรกที่จะถูกเปลี่ยนแปลงก็คือการลดวันกักตัวหรือที่เรียกว่า State Quarantine นะครับสำหรับผู้ที่เดินทางมาทำธุรกิจในระยะสั้นๆและประชาชนญี่ปุ่นที่เดินทางมาทำธุรกิจจากเดิมเนี่ยซึ่งจะต้องทำการกักตัวเองเป็นเวลา10วันนะครับจะเปลี่ยนเป็นเหลือเพียงแค่3วันเท่านั้นโดยคาดว่าจะสามารถประกาศอย่างเป็นทางการได้ในสัปดาห์นี้เลยครับเพื่อให้มีผลบังคับใช้เร็วที่สุดภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นอกจากนี้ยังมีการเตรียมเปลี่ยนแปลงนโยบายบางส่วนสำหรับนักศึกษาต่างชาติและแรงงานต่างชาติที่เข้ามาฝึกงานด้านเทคนิคที่ญี่ปุ่นในเร็วๆนี้ครับการพิจารณาผ่อนปรนข้อจำกัดดังกล่าวเป็นผลมาจากการที่ภาคธุรกิจของญี่ปุ่นได้เรียกร้องให้รัฐบาลผ่อนคลายการเปิดพรมแดนประเทศเนื่องจากในปัจจุบันการระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับได้ส่งผลกระทบโดยตรงกับภาคธุรกิจโดยเฉพาะปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคอย่างไรก็ตามครับการพิจารณาการผ่อนคลายการเปิดพรมแดนของประเทศนั้นจะยังไม่รวมนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นตัวขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจญี่ปุ่นในช่วงก่อนเกิดการแพร่ระบาดแต่อย่างใดจากการพิจารณาผ่อนปรนข้อจำกัดการเดินทางเข้าประเทศของรัฐบาลญี่ปุ่นในครั้งนี้ได้ทำให้ราคาหุ้นของ ANA Holding นะครับเพิ่มขึ้น 3.4% แล้วก็ราคาหุ้นของ Japan Airlines นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้น 3.1% ด้วยเช่นเดียวกันขานรับกับข่าวดีของการเปิดเมืองนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอันนี้เป็นข่าวที่ทางเพจของ e-finance Thai นะครับมีการแปลแล้วก็เรียบเรียงมาครับทุกท่านทีนี้เรามาดูอีกข่าวหนึ่งครับของ InfoQuest นะครับมีการรายงานมาว่ากรรมการ BOJ หรือว่ากรรมการของธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยมีการแนะนำถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหากผลกระทบโควิด -19 เริ่มบรรเทาตัวนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งด้วยนะครับที่ทำให้สกุลเงิน Japanese Yen เนี่ยมีการปรับตัวแข็งค่าเมื่อวานนี้ครับเพราะว่ามีการคอมเมนต์ดังกล่าวแล้วก็ในช่วงนี้ยังมีแรงหนุนจากการที่ยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ10 ปีปรับตัวลดลงด้วยนะครับก็เลยสร้างแรงหนุนให้กับตัวของสกุลเงินเยนครับผมธนาคารกลางญี่ปุ่นเปิดเผยรายงานการประชุมประจำเดือนกันยายนนะครับโดยมีการระบุว่ากรรมการ BOJ ได้อภิปรายเกี่ยวกับทิศทางของมาตรการปล่อยเงินกู้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 โดยคณะกรรมการรายหนึ่งยังได้เสนอให้มีการยกเลิกการใช้มาตรการดังกล่าวเมื่อผลกระทบทางเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มบรรเทาลงครับในการประชุมเมื่อวันที่ 21 ถึง 22 ที่ผ่านมานั้นนะครับผมขออภัย 21-22 กันยายนคณะกรรมการ BOJ มีมติคงนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายพิเศษเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจที่ยังคงอยู่ในสภาวะเปราะบางแม้ว่าธนาคารกลางอีกหลายประเทศได้เริ่มปรับลดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อรับมือกับเงินเฟ้อที่สูงขึ้นก็ตามทั้งนี้คณะกรรมการ BOJ ได้คงเป้าหมายอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นที่ระดับติดลบ 0.1% และคงอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลอายุ 10 ปีนะครับไว้ที่ราว 0% ในการประชุมวันดังกล่าวรายงานการประชุมนะครับมีการระบุว่ากรรมการ 9 ใน 11 รายของ BOJ ได้เน้นย้ำถึงความจำเป็นของการเดินหน้าสนับสนุนบริษัทต่างๆด้วยการใช้มาตรการปล่อยกู้ฉุกเฉินเพื่อเยียวยาผลกระทบจากโควิด -19 ซึ่งล่าสุด BOJ ก็ได้ออกมาตรการดังกล่าวไปตั้งแต่เมื่อปีที่แล้วนะครับอย่างไรก็ดีครับมีกรรมการ1รายได้เสนอให้มีการถอนมาตรการการปล่อยกู้ฉุกเฉินเมื่อมาตรการดังกล่าวหมดอายุลงในเดือนมีนาคมปีหน้าครับหากว่าผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เริ่มบรรเทาลง BOJ ก็ควรจะต้องยกเลิกการใช้มาตรการดังกล่าวแต่การตัดสินใจในเรื่องนี้จำเป็นต้องทำอย่างระมัดระวังกรรมการดังกล่าวได้มีการระบุกันเอาไว้นะครับทุกท่านนี่ก็คือข่าวสารจากประเทศญี่ปุ่นครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับนักทุนสวัสดีครับ